มาดูข้อ 77 ครับ ผลบวกของเลขโดดทั้งหมดของคำตอบนี้นะครับ เป็นเท่าใดอ่ะ ก็เลขโดดทั้งหมดนะพี่ก็จะตัวส่วนกันนะครับ1ถึง9อ่ะ1 9เรียงมาก่อน เสร็จแล้ว8ถึง1ก็คือ1ถึง8นั่นแหละเดียวกันนะครับ มาบวกกันนะครับ บวกง่ายๆครับ ก็พี่ก็จับคู่9บวก1เป็น10 20 30 40 50 60 70 80 81นะตัวส่วนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยได้81เสร็จแล้วตัวบนคือ999คูณ999นะครับมันคูณกันอยู่นะครับ ไม่ใช่บวกนะครับ ดูให้ดี งั้นเอา9ตัว81ก็แบ่งเป็น9คูณ9นะครับ9ตัวนี้ตัดกับตัวนี้ได้111 9ตัวนี้ตัดตัวนี้ได้111ทีเนี้ยมันก็ต้องมาคูณกันละ111คูณ111ไม่มีอะไรครับว่า1คูณกับ ทั้งหมดนะครับก็เป็น111ตัวหลัก10ก็1 1เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรียงให้ตรงหลัก10อันนี้หลักร้อยก็1 1เหมือนกันให้ตรงหลักร้อยก็บวกกันนะฮะตัวนี้บวกกัน นะบวกให้ตรงหลักนะหน่วยก็หน่วยนะครับ เป็น1อันนี้1บวก1เป็น2อันนี้เป็น3อันนี้เป็น2อันนี้เป็น1เสร็จแล้วเอาเลขโดดก็คือเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยแหละมาบวกกัน นะบวกกัน นะแต่ละตัวบวกกันนะครับ ก็คือ1บวก2บวก3บวก2บวก1นะทั้งหมดเป็น9ครับ ก็จะตอบข้อ2ครับ